ไปเทศโยกรุงเทพ ในว่าเทศที่ไหนก็แสดงเรื่องนั่งสมาธิให้เขาฟัง บางแห่งก็นั่งเก้าอี้ ไม่มีที่นั่งขัดสมาธิก็ดี แต่ที่วัดบรมนิวาส <coughs> วัดบรมนิวาสนี่ดี ศาลาอุลุพงษ์ ไม่ใช่ในโบสถ์เป็นในศาลา สถานที่ฟังธรรมตั้งแต่สมัยเจ้าคุณอุบลี ท่านสร้างพระพุทธรูปไว้พระประธานองค์ใหญ่ ดูจะเป็น ศิลาแลงแบบ เป็นหินแดงหรือยังไงไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ลงรักปิดทองสวยงาม แล้วก็เป็นพระนั่งขัดสมาธิเพชร เอาขาซ้ายทับขาขวาเอาขาขวาทับขาซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย อันนี้ง่ายหน่อยบอกว่าให้เขาดูพระพุทธรูป นั่นแหละนั่งขัดสมาธิเพชร สมัยพระพุทธเจ้าของเรา นั่งภาวนาใต้ร่มไม้โพธิ์ ท่านนั่งขัดสมาธิเพชร จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ท่านบวชมา6 ปีเกือบจะเป็น7 ปี ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้ จนมานั่งขัดสมาธิเพชรตั้งสัจจะอธิษฐาน เอาตายสู้สู้ตาย จึงได้ตรัสรู้ว่างั้น บอกญาติโยมเป็นจำนวนร้อยจำนวนพัน ให้ดูพระพุทธรูป พระประธานในศาลานั้น ว่าท่านนั่งขัดสมาธิเพชร ท่านนั่งมานานด้วยว่าอย่างนั้น ตั้งแต่พวกเราทั้งหลาย ที่มานั่งฟังเทศน์นั่งสมาธิ ที่วัดบรมนิวาสนี่ ยังไม่ได้เกิดเพราะงั้น ท่านก็ยังนั่งสมาธิภาวนาได้ พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่พูดไม่ปากอะไร อดทนได้พวกเราก็ให้มีความอดทน ก็ดูจะนั่ง ภาวนาได้ดีเพราะเป็นสถานที่เก่า ซึ่งเจ้าคุณอุปลีคุณูปมาจารย์เป็นผู้สั่งสอนไว้ แม้จะตกมาเป็น ลูกเต้าหลานเหลนพ่อแม่ก็สั่งสอนไว้ ก็เรียบร้อยดี นั่นแหละการนั่งสมาธิภาวนา อย่าพากันเกียจค้านนั่งภาวนา ความจริงที่ว่านั่งสมาธิภาวนานั้นมันเป็น อิริยาบถหนึ่ง ที่เราทุกคนจะต้องนั่งไม่ให้ขาดทุกๆคืน ไม่ใช่ว่ามาฟังในเวลาเทศเวลาธรรมแล้วกลับไปที่อยู่อาศัยแล้วก็ไม่นั่งไม่ได้ ต้องหัดนั่งไหว้พระสวดมนต์ พิธีการต่างๆแล้วก็นั่งให้ได้ จึงค่อยหลับค่อยนอน ฝึกเป็นนิสัย นิสัยปัจจัย เพิ่มพูนบารมีเก่าบารมีใหม่ ให้ใจแก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับ ฉะนั้นเราทุกคนก็ให้พากันตั้งใจ นั่งภาวนาฟังธรรม ฟังแล้วให้ทำให้ปฏิบัติ ถ้าฟังเป็นแต่ จดจำได้แต่ไม่ทำก็ไม่รู้เรื่อง ภาคปฏิบัติการกระทำนั่นแหละ มันเป็น เหตุปัจจัยให้รู้ให้เข้าใจ เพราะพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้น มันไม่เพียงแต่พระปริยัติธรรม พระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ คือเมื่อน้อมนำมาปฏิบัติ อะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรไม่ดีมันจะแสดงออก ที่กายที่ตัวของเราทุกคนนั่นเอง ทีนี้ก็คอยแก้ไข อันใดไม่ดีก็ละทิ้งอันใดดีก็เอามาประพฤติปฏิบัติต่อๆมา เป็นการฝึกฝนอบรม ทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจ จึงจะได้ความรู้ความเข้าใจ ได้ความเฉลียวฉลาดความสามารถ ในการที่จะ ปฏิบัติบูชาภาวนา ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ได้แต่ แบบปริยัติ คือว่าจดจำเอา แบบสวดมนต์ หรือว่าแบบ นกขุนทองนกแก้วนกแล พูดภาษาคนได้ แต่ไม่รู้ความหมาย ของภาษาคน ผู้เรียนผู้ฟังธรรมผู้จดจำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เอาชีวิตเลือดเนื้อเข้าแลกแล้วไม่ได้ เพราะใจกิเลสมันจะพาให้เป็นไป บวชแล้วก็ อยู่ตลอดชีวิตไม่ได้เพราะไม่ภาวนา ภาวนาก็ภาวนาน้อย นั่งไม่เท่าไรก็เลิกแล้วหยุดแล้ว เดินจงกรมไม่นานก็เลิกแล้วหยุดแล้ว อะไรมันก็น้อยหมด มันก็สู้กิเลสในใจไม่ได้ ลงท้ายที่สุดก็พ่ายแพ้ต่อกิเลสมารสังขารมาร สู้กับกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของตนไม่ได้ จึงให้พากันตั้งใจ ตั้งกายตั้งใจของตัวเองให้มันเต็มที่ แล้วก็ต้องทำเป็นประจำความจริงแล้วก็คือว่าการปฏิบัตินั้น ไม่เฉพาะแต่เวลานั้นเวลานี้ ทุกเวลา จุดสำคัญก็คือพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าทุกลมหายใจเข้าออก อย่างท่านสอนว่าให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกให้ได้ จึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ถ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าขาวนางชีอุบาสกอุบาสิกา ไม่นึก ให้เห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออก เรียกว่าเป็นผู้ประมาท ท่านจึงให้นึกความตายทุกลมหายใจเข้าออกจะนึกอุบายอะไรภาวนาก็ ให้เหมือนกับลมหายใจคือว่าทำอยู่เสมอเสมอ เมื่อนึกเจริญธรรมอยู่เสมอในจิตใจของเราทุกคนนั่นแหละ ความเคยชินชำนิชำนาญมันก็เกิดขึ้น แล้วก็จะรู้เล่ห์เหลี่ยมมารยาสาไถของกิเลสในใจของตัวเอง ว่ามัน ดื้อมันห้ายมันหลอกลวงให้คนเราลุ่มหลงมัวเมาติดข้องอยู่ ในกิเลสความโกรธความโลภความหลง เป็นมาแล้ว นับเป็นอเนกชาตินับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ได้ มันหลอกลวงให้จิตใจคนเราหลง ติดอยู่ข้องอยู่ ความติดข้องในกิเลสราคะโทสะโมหะนี้ เป็นของละเอียด ละเอียดอ่อนแก้ไม่ค่อยหลุดแก้ไม่ค่อยได้ ท่านจึงเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่า เจ้าวานรเจ้าลิง คนโบราณสมัยก่อนโน้น เขาไปทำไร่ก็ดีทำนาที่ไหน ป่าดงมันหนาแน่น เจ้าลิงนี่ก็มากคอยมาลังแกมากินเครื่องปลูกของฝัง ทีนี้เขาก็มนุษย์สมัยนั้นเขาก็มีความคิด เขาไปหายางไม้ที่มันเหนียว เอามาแล้วก็มา หุงให้มันเหนียวจนติด มือลิงจับก็ติดเป็นนั่นไปเลย ทีนี้เขาก็ ไปหุงให้มันเหนียวแล้วก็ไปเอาไข่ ที่เขาเอาทำอาหารแล้ว เอามาใส่ยางตังยางเหนียวไปวางไว้ที่ไร่เขา ที่ทำไร่ ไปดักลิง ถ้าไปไล่มัน ธรรมดาไม่มีอะไรช่วยมันก็ไม่ไหวพินหลังให้มันก็ลงมากินของ เขาเลยเอายางเหนียว ใส่ เปลือกไข่ ตั้งเจ้าลิงลงมา มันเห็นไข่ไก่เป็นไข่ไก่ไป มาก็วิ่งมาหาก็จับ จับกำแรงเข้ากับไข่มันก็แตกยางมันก็ออกมาติดมือ พอมันติดมือข้างหนึ่งของลิงมันไม่มีความฉลาด มือข้างหนึ่งมันก็เอามาช่วยพอมาช่วยมันก็ติดมือสั่งสองข้างนะ ติดมือทั้งสองข้างแล้วเอาปากกัด ติดปากติดฟันอีก สองขาหลังมายันอีกติดหมดวัน เรียกว่าทั้งสี่เท้าสี่ตีนก็ติด แล้วก็ยังเอาเขี้ยวเลียงกัดเข้าไปอีกติดหมด เลยหมดท่า ลืนตาเท่านั้นละ ไปก็ไม่ได้ ไปได้อย่างไร สี่เท้าก็ติดหมดแล้วเอาปากกัด หมดท่า อันนี้คือว่ากิเลสราคะโทสะโมหะ ที่มันติดข้องอยู่ในใจคนเราและมนุษย์ ทั่วไป ทั้งเทวดาอินทร์พรหมทั้งสัตว์สิ่งเดรัจฉาน มันติดอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไม่ภาวนาละกิเลสในหัวใจ ก็เปรียบเหมือนอย่างว่าลิงมันโง่ เห็นมนุษย์มันหลอกลวงเอายางตังยางเหนียวมาหลอกเลยไป เอาจน เดือดร้อน เจ้าของไล่มามันก็ตีเอาฆ่าเอาหมดเรื่อง คนเราที่เกิดมาในโลก เกิดที่ไหนมันก็ห่วงที่นั้น เกิดในท้องแม่คนใดมันก็ยึดว่าเป็นแม่ของเราเป็นพ่อของเรา เกิดในหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศไหนมันก็ยึดถือในประเทศนั้น ก็เหมือนลิงติดตัง แต่นั้นภาวนานี่แหละจะเป็นทางที่ ไม่ให้จิตใจเราไป ยึดไปถือเหมือนกับลิง ถ้าไปยินดียินร้ายกับสิ่งอื่นใดแล้วอันนั้นแหละมันติด เมื่อมันติดแล้วก็ ตายจมอยู่งั้น ถ้าให้มาบวชเป็นเณรเป็นพระเป็นผ้าขาวนางชีจำศีลภาวนา ก็ไม่ได้นาน มีแต่จะศึกหาลาเพศไปสู่ฆราวาสญาติโยมท่าเดียว นั่นแหละคือว่า ท่านเปรียบไม่เห็นว่าเหมือนลิงมันไม่รู้จักยางเหนียว ไปแตะต้องเขาแล้วก็หมดท่า ที่เราหลงอยู่ในโลก ในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตามธรรมดาคนเราหลงอยู่นี่ ก็เหมือนนั่นแหละเหมือนลิงมันติดตัง ติดของเหนียว ถ้าใจของผู้ปฏิบัติยังติดอารมณ์ติดสัญญาติดกินติดนอนติดเล่นสนุกเฮฮา ก็นั่นแหละมันมัดให้ติดให้คล้องอยู่ บอกว่าเด็กบอกว่าคนหนุ่มคนปานกลาง คนแก่ชรา มันติดได้ทั้งนั้น ถ้าไม่ภาวนาละกิเลส ถ้าภาวนาเล็กๆน้อยๆมันก็ตัดไม่ขาด ก็เลยติดเข้าไป ยิ่งถ้าไม่ภาวนาเพียงแต่จดจำธรรมะคำสั่งสอน เทศนาสั่งสอนญาติโยมได้แล้วก็ หากินคายหาสตางค์เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปอย่างนั้นก็ยิ่งติดใหญ่ มีทางเดียวก็คือว่าบริกรรมภาวนา ยังจิตใจให้สงบตั้งมั่น เมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นแล้วก็จะได้กำหนด ถึงรูปถึงนามถึงตัวตนสัตว์บุคคล ที่เรามาลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใน อารมณ์สัญญากิเลสตัณหานี้ มันเป็นความคล้องความติดไม่ใช่เป็นความพ้นทุกข์ แต่ต้องอาศัยการ ปฏิบัติบูชา ภาวนาจริงๆกลางวันก็ภาวนากลางคืนก็ภาวนายืนก็ภาวนา เดินไปไหนมาไหนก็ภาวนาพิจารณาเห็นคนเห็นสัตว์เห็นอะไรก็ให้เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตาย ของเราและของเขา ทั่วไป ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลาย บรรดาที่เกิดมีขึ้นในโลกมันไม่มีอะไรคงที่เป็นอยู่อย่างนี้ต่อไป เกิดแล้วมันก็แก่แก่มันก็เจ็บเจ็บมันก็ตายตายมันก็เกิดอีกคือจิตมันเป็นผู้เกิด แต่คนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมันก็เห็นแต่ว่าลูกเกิดขึ้นมา ลูกเกิดขึ้นมาก็หลงในรูป พอใจในรูป เข้าใจว่ามันจะคงที่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้น ความจริงมันไม่เป็น แรก เรียกว่าไปปฏิสนธิวิญญาณในครรภ์มารดา อยู่ในกองน้ำเลือดน้ำเหลืองจนกว่า ร่างกายตัวตนเจริญวัยใหญ่โต9 เดือน 10 เดือนอยู่ไม่ได้ ก็จำเป็นต้องคลอดต้องเกิดมา เมื่อเกิดมาแรกก็ตัวน้อยนิดเดียว อาศัยบิดามารดาพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าช่วยดูแลให้ รูปร่างกายก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปโดยลำดับ เมื่อใหญ่โตขึ้นไปเป็นหนุ่มแข็งแรงเลยไปก็เป็นกลางคนเลยไปก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ เลยคนเฒ่าคนแก่ก็ตาย แตกดับตายไป เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะความไม่ปฏิบัติภาวนาภาวนาให้ดี หลงไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ติดแล้ว ดังนั้นต้องแก้ใจของตัวเองมันยังติดอะไรอยู่ให้ลุกขึ้นภาวนา ถ้านึกพุทโธไม่ได้ธัมโมสังโฆไม่ได้ท่านก็ให้นึกถึงความตาย ตายแล้วมันเป็นอย่างไรมันก็เน่าเน่าเราเป็นอย่างไรมันก็เปื่อย เปื่อยแล้วมันเป็นอย่างไรมันก็เหม็นสาบเหม็นคาวไม่มีใครต้องการปรารถนา ร่างกายสังขารที่จิตเห็นว่าเป็นความสุขสบายนั้นถ้าตายแล้วไม่มีใครอยากได้ เมื่อยังเป็นอยู่กิเลสมันหลอกลวงให้เห็นว่าเป็นของสวยงามน่ารักใคร่พอใจ อันนั้นมันเป็นเรื่องกิเลสมันหลอกตาของเรา ไม่ภาวนาให้มันเห็นแจ้ง ในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ติดละเหมือนลิงติดตัง อันนั้นต่อไปให้เราแก้ใจของเราอย่าให้มันติด เกิดมาพบใดชาติใดก็อย่าให้มาติดถิ่นติดฐานติดกินติดนอนติดเล่นสนุกเฮฮา ไม่ให้มันติด มองให้มันทะลุปุโป่งเห็นความ ไม่เที่ยงของรูปนาม ของคนของสัตว์ของวัตถุธาตุทั้งหลาย เอาจนเกิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายคลายกิออกจากกิเลสได้ จิตใจหลุดพ้นจากกิเลสราคะโทสะโมหะ นั่นจึงชื่อว่า เป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจงพากันตั้งใจ อย่าเป็นคนประมาท คนประมาทเนี่ยคือคนไม่ปฏิบัติภาวนา คนไม่รักษาศีลห้าศีลแปดศีล10 227เรียกว่าคนประมาท คนประมาทนั้น มักจะ เดือดร้อนเมื่อภายหลัง คือเมื่อร่างกายสังขารมีกำลังดีวังชาดี ก็ประมาทว่าเรายังเด็กยังหนุ่มเมื่อไรก็ได้ภาวนาเอาเมื่อ แก่ชราก็ได้ ทีนี้เมื่อยังเด็กหนุ่มไม่ภาวนาแก่ชราเข้ามาโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดขึ้น จิตมันก็ไปติดในสิ่งเหล่านี้เลยภาวนาไม่ได้ภาวนาไม่ลง ฉะนั้นเราอย่าไปคิดอย่างนั้น เอาทุกลมหายใจเข้าออก นึกถึงความเกิดนึกถึงความแก่นึกถึงความจะต้องพลัดพรากจากคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย ให้เห็นแจ้งในจิตใจของตัวเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นเห็นไม่ใช่คนอื่นรู้ คนอื่นผู้อื่นเขาก็ต้องรู้ต้องละกิเลสในใจของเขา ตัวเราของเราเราก็ต้องละกิเลสในตัวในใจของเราให้ได้ เวลามันจะแตกจะดับตายมันจึงเป็นที่พึ่งได้ แนวว่าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ได้แก่จิตใจสงบระงับตัดละกิเลสราคะ ตัณหาให้หมดไปสิ้นไป จึงเป็นสาวโกสาวกของพระพุทธเจ้า ในนั้นให้เราทุก ตนทุกองค์ตั้งใจปฏิบัติเอาจริงเอาจัง อย่าไปคิดพึ่งคนอื่น เรียกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นจะมาเป็นที่พึ่งไม่ได้ เราต้องทำเองปฏิบัติเองจนรู้แจ้งเห็นจริงเอง จึงเป็นธรรมะในทางพุทธศาสนา อย่างแท้จริง ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง